แม่ ทำพิซซ่าในคลิปนี้ให้กินหน่อย
แบบนี้เหรอ ขนมปังพิซซ่า โหทำได้ง่ายๆ เดี๋ยวแม่ทำให้กิน วัตถุดิบนะคะที่เราจะทำขนมปังพิซซ่าในวันนี้เราจะไปอบ เราจะไปเวฟในไมโครเวฟกันเนาะ วัตถุดิบก็มีชีสค่ะ ชีสนะ หน้าเขาก็จะมีโบโลน่า ปูอัด ซอสพริก ซอสมะเขือเทศ ขนมปัง แล้วก็อันนี้จะเป็นมายองเนสนะคะ รสชีส มายองเนสรสชีสนะคะ เพราะว่าเด็กๆชอบทานรสชีส เราก็เอาซอสพริกกับซอสมะเขือเทศนะคะ ที่ผสมกันแล้ว นี่ มาทาขนมปัง พริกกับมะเขือเทศนะคะ มันผสมกันมาแล้ว ทาขนมปังค่ะ เสร็จแล้วโรยหน้า อ้อมายองเนส มายองเนสก่อน มันเป็นมายองเนสรสชีสนะคะ อันนี้ มายองเนสรสชีสค่ะ ไป โรยหน้า ด้วยโบโลน่า และปูอัด หน้าเราจะมีเท่านี้นะคะ มีเด็กอยากช่วย
ช่วยกัน ค่ะช่วยกันใส่นะคะ โรยชีสพอก่อนค่ะ เอาใส่ชีสค่ะ
หยิบชีสค่ะ เอาชีสมาโรยหน้านะคะ มองไม่เห็นขนมปังเลยค่ะมือ
เดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยว
เขา
ค่ะ อีกอันหนึ่งค่ะทำอีกทีนึง
โรยหน้าชีสเยอะๆเลย มันจะได้แบบยืดๆ ทำให้กระจายกระจายอ่ะ อุ๊ยสีสวย
พอ เยอะเกินเดี๋ยวเยอะเกิน
พอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวเยอะเกินเดี๋ยวมันไม่ยืด
อีกอันนึง
อีกอันนึงค่ะ เราจะทำ2แผ่นนะคะ เวฟพร้อมกันเลย ทำไมกินไหมคะ ทำไม
ผู้เชี่ยวชาญผู้เชี่ยวชาญ
กินไหมคะ กินอะไรคะ ปูอัดเหรอคะ
ไม่เคยไม่ได้เขา
นี่นะคะ หน้าตา
หน้าตาไม่
หลังจากอบ
เหมือนในคลิปเลย
ประมาณ 5 นาทีอะค่ะ 5 ถึง 10 นาทีอะชีสก็ละลายแล้วเนาะขนมปังก็นิ่ม
โมบอกเลย ไม่เหมือนใน มันไม่เหมือนในคลิปเพราะว่ามันไม่มีฮอทดอก
นี่เด็ก
กินจังเลยมันร้อนแรงจังเลย
เป่า เป่าเข้ามือจับ
เป่าก่อนกัดทีละนิดกัดทีละมุม
ค่อยๆค่อยๆกัดทีละนิดจะร้อน
หมอกลองกัดให้มันยืดๆ อืม
ลองไปทำกันดูได้นะครับ อร่อยมากๆเลยครับ